สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้ชมรายการรายงานแปซิฟิกนะคะ เสนอตอนน้ำท่วม น้ำประปา น้ำเน่า ซึ่งวันนี้ไปพบกับบรรยากาศน้ำท่วมภาคเหนือ ที่กำลังจะทะลักเข้าเมืองหลวง น้ำเน่าล้นคลองประปา จนน้ำประปาเน่าจริงหรือคอยชมกันนะคะในอีกสักครู่ค่ะ จบแล้วนะคะชมละครเรื่องขุนศึกตอนอวสานและรายการที่จะมาแทนในวันเสาร์หน้า คุณผู้ชมจะได้ชมรายการกาลิเลโอเกมค่ะคอยติดตามชมกันนะคะ ส่วนรายการ People Tonight คืนนี้เป็นคืนพิเศษสำหรับคุณผู้ชมค่ะ
แค่หอมแค่หอมนะครับครับเคยบอกรักกันไหมฮะเคยบอกรักกันอย่างจริงจังเลยฮะพูดอย่างจริงจังคำหนึ่ง
เหรอ
เหมือนละครแต่ว่าเป็นชีวิตจริง
บอกว่าเขารักตัวเองที่สุดในโลกนะคะ
ครับ โอ้
ติดตามชมกันนะคะในคืนนี้ในเวลา 22 นาฬิกาค่ะ และเวลาประมาณ 23 นาฬิกานะคะ จะได้พบกับรายการใหม่ของช่อง 9 ฟุตบอลอิตาลี เป็นการแข่งขัน 3 คู่ ระหว่างอาร์เมเนียกับเบลเยียม เบลารุสกับสาธารณรัฐเช็ก และบัลแกเรียกับอัลบาเนียค่ะ ทั้งหมดนี้คือรายการที่น่าสนใจคืนนี้ และพบกับช่วงแนะนำรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
มารแปลว่าผู้ฆ่า ผู้ทำลายล้าง มารข้างนอก คือผู้ที่มุ่งทำลายล้างข้างนอก มารข้างในคือกิเลสในใจของตนเอง เป็นต้นว่าความรัก ความชัง ความหลง ซึ่งบังใจเราไม่ให้เกิดปัญญาในเหตุผล เมื่อชนะมารในใจของตนได้แล้ว มารข้างนอกก็ทำอะไรไม่ได้ พระคติธรรมของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก